สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของเทคนิคการปีนเสาสูงกันนะครับวันนี้ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ทักษะในการใช้ harness นะครับ full body harnass แบบ2ตะขอ และมีการใช้ snap hook นะสลับแบบ 100% นะครับ พอ เมื่อ ขึ้นไปจนถึงจุดที่จะต้องทำงานเนี่ยนะครับ เขาจะต้องใช้ตัว work position นะครับนะ นะครับ ออกมาเพื่อ จะใช้พยุงตัวขณะเขาทำงานครับ รับชมครับ
สองตะขอ work position เลย work position ครับ โอเค โอเคนะครับ โอเคครับ ลงมือทำงานนะครับ ลงได้เลย สัมผัสนะโอเค นะ3จุดทุกครั้งนะครับ โอเค
พนักงานที่จะเข้าทำงานจะต้องได้รับการฝึกฝนจนชำนาญแล้วถึงจะอนุญาตให้ขึ้นทำงานได้นะครับ
Work position เลย เอาตรงนั้นเลย work เลยครับ work ปรับระยะเชือกให้พอดีนะครับ กับระยะการเอนตัว โอเค โอเค รูดให้พอดี โอเค ปล่อยมือโอเคครับ ลงนะครับ
ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อไว้สำหรับการเรียนการสอนขอให้ฝาก ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ